ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็เป็น วันสุดท้ายนะครับของช่วง 7 วันอันตรายที่จะต้องมา สรุปข้อมูลการปฏิบัติงานของเราว่าที่ผ่านมาในช่วง 7 วันอันตรายหรือช่วงปีใหม่นะครับ ตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคมต้นมา เรื่องของจำนวนครั้งสถิติอุบัติเหตุเรื่องของผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตของเราเป็นยังไงมาวิเคราะห์กันว่า เราจะทำยังไงแล้วก็แนวทางต่างๆที่จะเตรียมการไว้สำหรับการขับเคลื่อน ในช่วงต่อไปจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ในวาระแรกเนี่ยก็ขออนุญาตแจ้งให้ที่ประชุมทราบก่อนนะครับ ที่ผ่านมา ตัวเลขสถิติต่างๆทั่วไป
เพิ่มขึ้น 3 รายคิดเป็นร้อยละ 37.50% นะครับ จำนวนผู้บาดเจ็บสะสมครับเรามีจำนวนผู้บาดเจ็บทั้งสิ้นนะครับในห่วง 7 วัน 28 คนครับเมื่อเปรียบเทียบกับเทศกาลปีใหม่ปี 64 เรามีผู้บาดเจ็บ 82 คน ลดลง 54 คนครับคิดเป็นร้อยละ 65.85% นะครับเป็นที่น่ายินดีครับที่
แต่รับรองได้ยังมีอยู่ครับ ทั้งด้านบวกและด้านลบนะครับคนที่ด้านลบเนี่ยมันพูดยังไงกูก็ไม่ฟัง นะวันนี้ก็ต้องเสียงมันเกิดขึ้นช่วงเวลาไหนแล้วบ้าง เรื่องของการลาดตระเวนก็จะช่วยได้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ดีกว่า ขออนุญาตนะครับ ผมพูดตรงๆตั้งจุดตรวจอยู่กับที่ไม่ไปไหน มันคงไม่มีอะไรมาเกิด
นะคะสำหรับการช่วยเหลือหลังเกิดเหตุนะคะ สถิติการเกิดเหตุแล้วมีผู้เสียชีวิต 11 รายนะคะสำนักงานได้ประสานบริษัทประกันภัยในพื้นที่นะคะให้พิจารณาเร่งรัดการจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นนะคะอันเป็นค่าปลงศพจำนวนทั้งสิ้น 5 รายนะคะรวมกับรายที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้วันที่ 3 นะคะที่ โดนรถถอยชนนะคะบอกว่ารถยนต์คันที่ถอยชนนะคะมีทั้งพรบและภาคสมัครใจไว้ที่บริษัทวิริยะประกันภัยนะคะทั้งนี้ทางบริษัทได้ลงพื้นที่เพื่อดำเนินการ จัดเก็บเอกสารเพื่อเยียวยาผ่านมานะคะเราออกพื้นที่รณรงค์แล้วก็แจ้งให้เจ้าของรถนะคะนำรถมาทำประกันภัยณสถานที่นะคะจำนวน 80 ครั้งรวมทั้งสิ้นใน 15 อำเภอนะคะปรากฏว่า รถใน รอบนอกนะคะที่ จัดทำประกันภัยนะคะรวมทั้งสิ้นเนี่ย 3,055 กรมธรรม์นะคะ ในส่วนของการช่วยเหลือด้านอื่นๆนะคะ กรณีที่รถไม่มีประกันภัยนะคะทางสำนักงานก็ได้ประชาสัมพันธ์นะคะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะให้สามารถรับค่าเสียหายเบื้องต้นในครั้งนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะขับมา
ซ้ำ
ข้างนอกได้หรือรถที่เป็นรถเก่าๆสภาพเก่านะคะ
ค่าต่อปีเท่าไหร่ครับต่อคน ต่อคัน
ถ้ารถไม่เกิน 125 ซีซีก็ประมาณค่าเบี้ยอยู่ที่ 323 บาทค่ะท่าน อันนี้เป็นบริษัทกลางนะคะ ร่วมลงพื้นที่ตามโครงการในปี 2565 ก็จะดำเนินการเป็นปีที่ 3 ค่ะท่าน
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวทิพย์นภาขอบมีชัยผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถสาขา101นะคะ วันนี้นะคะจะสรุปข้อมูลการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยนะคะ ประจำวันที่ 29 ธันวาคม 64 ถึง 4 มกราคม 65 ค่ะ มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 11 รายนะคะ ไม่มีพรบ 6 รายนะคะ คิดเป็น 54.54% นะคะ แล้วก็มีพรบ 5 ราย คิดเป็น 45.45% นะคะ แล้วก็มีการมอบสินไหม 24 ชั่วโมงนะคะจำนวน 4 รายนะคะ สไลด์ต่อไปค่ะ นี่จะเป็นภาพมอบค่าสินไหมนะคะสำหรับ ผู้เสียชีวิตนะคะ ที่มีพรบทั้งหมด 5 ราย แต่ว่าทางบริษัทกลางได้ดำเนินการมอบแค่ 4 รายนะคะ รายที่ 1 ก็จะเป็นเกิดเหตุที่อำเภอทวัดบุรีนะคะ เป็นมอเตอร์ไซค์ล้มเองเมื่อวันที่ 29 นะคะไว้นะคะ เกิดเหตุวันที่ 30 นะคะ ที่อำเภอโพนทราย อันนี้เป็นรถจักรยานยนต์ชนกับรถยนต์นะคะ ภาพต่อไปก็จะเป็นเกิดเหตุเมื่อวันที่ 1 นะคะ เกิดเหตุที่อำเภอหนองพอกนะคะ เป็นมอเตอร์ไซค์ล้มเองนะคะ ส่วนภาพที่ 4 ก็จะเป็นเกิดเหตุที่อำเภอโพนทองเมื่อวันที่ 2 มกราคม 65 นะคะ เป็นรถเก๋งชนกับรถสไลด์นะคะ อันนี้ทางบริษัทกลางได้นำเช็คไปมอบให้กับทายาทเรียบร้อยแล้ว และอีกหนึ่งรายที่ยังไม่ได้บริษัทกลางไม่ได้ดำเนินการเนื่องจากว่าทำกรมธรรม์กับบริษัทวิริยะประกันภัย แล้วก็บริษัทวิริยะประกันภัยขอดำเนินการเองค่ะ ขอนำเรียนในที่ประชุมแค่นี้ค่ะ
คุณจะต้องรับผิดชอบด้วย ในช่วงต่อไปถ้าท่านทำได้มาตรการทางสังคม ถ้าหากว่าบ้านไหน จัดตั้งวงเมาต้องรับผิดชอบคนเมาในวงนะ เมาแล้วอย่าให้กลับออกมานะให้นอนอยู่ค้างอยู่ที่บ้าน ที่ไหนมีกิจกรรมรื่นเริงที่นั่นเจ้าภาพต้องรับผิดชอบ ยิ่งถ้ามีเรื่องของการเมาสุราตั้งวงอยู่เนี่ยยิ่งต้องรับผิดชอบ ทุกคนต้องมีส่วนร่วมกันรับผิดชอบชีวิตของคนอื่น นะครับในเคสพวกนี้ นะครับส่วนเคสที่มันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุจริงๆจากความประมาทการขับขี่ของแต่ละบุคคลนั้น อันนี้คงต้องว่ากันที่ทักษะของการขับขี่ของแต่ละคนละ นะครับจะไปแก้ไม่ได้ในภาพรวม นะฮะหรือเกิดจากการ พูดง่ายๆก็คือ หลับในบ้างอ่อนเพลียบ้างโดยที่ไม่รู้ตัวบ้างลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลแหละเราก็พร่ำกันมาตั้ง10 ปีแล้วนะครับตัวเลขก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นแต่ละปีแต่ละปีไม่ลด แต่สิ่งที่เรายังทำไม่ได้ที่สุดก็คือเรื่องของมาตรการชุมชนมาตรการสังคมเนี่ยซึ่งจะทำให้ มันลดได้อย่างจริงๆอุบัติเหตุทางถนนจะลดได้ก็ต่อเมื่อทุกคนเห็นความสำคัญของมันแล้วก็มีสำนึกในเรื่องของความปลอดภัย ใส่ใจกับมาตรการป้องกันในระดับชุมชนอย่าไป รำคาญอย่าไปโมโห ในมาตรการที่ทำเนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยของแต่ละครัวเรือนแต่ละชุมชน นะครับเพราะฉะนั้นผมฝาก เรื่องของอุบัติเหตุทางถนนให้ทุกอำเภอทุกตำบลนะครับขับเคลื่อนเดี๋ยว ในช่วงที่ จะถึงนี้ในช่วงที่ก่อนจะถึง7วันอันตรายช่วงสงกรานต์ผมจะดูตัวเลขลึกลงไปถึงในระดับตำบล หากท่านสามารถสร้างมาตรการตรงนี้ได้ท่านมีเครือข่ายที่จะเฝ้าระวังและก็สร้างมาตรการตรงนี้ให้เกิดขึ้นในครัวเรือนในชุมชนได้ผมเชื่อว่าท่านจะประสบผลสำเร็จในการลดอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่